เดี๋ยวกลางวันเดี๋ยวมาเป็นดีเจ กลางคืนกลางวันดีเจ กลางตอนค่ำ พี เค กลางคืน stream ก็คือ feel แบบนี้ครับ ย้อนยุคไปอีกสิบปี ย้อนยุคไปอีกสิบปีจบจบ จบ จบ เกม Free Fire อ่ะ เกม Free Fire ในคอมเหรอเสียเงินได้ไม่เสียเงินใช่ปะ เกม Free Fire เสียเงินไหม โห ครับเอ๊ะจัง ไม่เสีย ได้ครับได้ เป็นเกมกระโดดร่มใช่ป่ะครับ ได้ตามคำเรียกร้อง โอ้ no เป็นเกมเป็นเกมกระโดดร่มใช่ไหมครับ ใช่ป่ะครับเกม Free Fire เป็นเกมกระโดดร่ม เกมอะไรนะครับเป็นเกมเกี่ยวกับกระโดดร่มใช่ป่ะครับ เกมกระโดดร่มป่ะครับ Free Fire อ่ะ เน็ตอย่างดีเลยใช่ใช่ ขอโทษด้วยนะครับ อันนี้ง่วงก็เลยแบบว่าไม่ค่อยสดใสมากเลย มาเอาสตรอเบอรี่ไปได้ไงเนี่ย เราก็เลือกเก็บ item อ่ะไม่ได้เก็บสุดสี่สิบห้า โอ้จบจบ จบ เกม Free Fire ตัวออนไลน์สาม ได้ เป็นของกาวิตี้ป่ะครับ เป็นของกาวิตี้ป่ะ เกมเก่าเกิน แล้วคือ Free Fire อ่ะ ว่าหรือว่าเกมอะไรครับเป็นเกมแล้วกันเนาะ สวัสดีสาม ขอบใจสำหรับบอลด้วยนะครับ สวัสดีสามร้อยสิบเก้าคนดูด้วยนะครับ เดี๋ยวทีละนิดทีละหน่อยปั้นๆไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปก่อน ขอบคุณสำหรับกุหลาบด้วยครับขอบใจสำหรับกุหลาบด้วยนะครับโกโก้ โกโก้ขอบคุณสำหรับกุหลาบนะครับ สวัสดีสามร้อยสิบสองคนดูนะครับสามร้อยคนดู